สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไมเคิลอีซูซุนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวรถสวยๆ อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active ไม่หลงเหลือคราบเดิมอยู่เลยนะครับ ลองไปย้อนดูรีวิวรถเดิมๆดูได้นะครับ ก็มีคลิปรีวิวรถเดิมๆอยู่นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมแนวทางการแต่งนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ เหตุผลเพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่ง เป็นรถอเนกประสงค์ ที่สามารถนั่งครบเจ็ดที่นั่งได้แบบ จริงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ ที่แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับ ไปครบ ทั้งครอบครัวต้องคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรกันบ้าง ต้องบอกว่าของแต่งคันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองทั้งหมดนะครับ แต่งออกจากโชว์รูมเลย โดยส่วนมากที่โชว์รูมผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือออก พร้อมแต่งจากโชว์รูมเลยนะครับ ก็มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็น มิว Active ในส่วนของที่ได้เห็นก็จะมีการติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเป็น Freeform วี สี่ สเกิร์ตด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จุดเด่นของ วี สี่ นะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตที่ มีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงด้านหน้าสเกิร์ต เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะขึ้นพร้อมกับ ตรงนี้จุดนี้ ซึ่งเป็นไฟวิ่งนะครับ สวยๆนะครับสำหรับชุดสเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นของ Freeform วี สี่ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวตัดเป็นสีแดงในตัวของสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดสเกิร์ตอีกก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อขนาดเล็กนะครับ เป็นตัวนี้ก็เป็นของ Freeform มีข้อบันไดอ่า วี สี่ ก็มีข้อบันได มีกาบประตู อ่า มีให้ เบ้ามือจับ ข้อมือจับมีให้ เป็นชุดเต็มที่คุ้มมากๆนะครับ อ่า นี่คิ้วล้อด้านหลัง อันนั้นด้านหน้าครับ อ่า โอเค แล้วก็ไปชมในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังกันบ้าง สเกิร์ตด้านหลังเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นท่อใบไม้ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ อ่า ตรงกลางก็จะเป็นคาดเอวมีไฟครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์ แค่นั้นยังไม่พอก็จะมีในส่วนของตัวกันรอยด้านท้ายในกรณี กรณีที่เวลาขนของนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการปกป้องการเกิดรอยของตัวรถนะครับ ในส่วนของชุดเต็มสเกิร์ต Freeform ก็มีมาให้นะครับ ด้านหลัง ให้ดูคลิปเต็มๆก็ลักษณะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้มีการติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าไปด้วย เห็นไหมเดิมๆจากโรงงานไม่มีนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปได้ อยากได้ออปชั่นไหนก็สามารถติดตั้งเพิ่มไปได้ นี่ตัวปิดก็ตรงรุ่น แล้วก็นิ่มนวลแล้วก็เร็ว สะดวกสบายในการใช้งานถือของมา กดที่รีโมทก็ได้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า โอเค แล้วก็ทีเด็ดของคันนี้ ก็คงจะเป็นในส่วนของล้อแม็กเพราะว่าลายมันค่อนข้างที่จะสวยตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้ว สีดำเงา สไตล์แบบนาย่านะครับแล้วก็คันนี้เลือกใช้เป็นยางดีเซนติสองหกห้า หกสิบขอบสิบแปด เป็นน็อตล้อสีแดงแล้วก็ครอบเบรกสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวรถ เขาวางคอนเซ็ปต์มาดีดำแดงทั้งคันเนาะตัดกับสีขาวมุกของตัวรถ โอเคแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะมีการติดตั้งในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าซึ่งเดิมๆจากโรงงานจะเป็นสีดำแบบนี้ทั้งอัน ไม่มีระบบไฟฟ้าก็จะเป็นสีดำสวยๆ ขอโทษเป็นสีดำ ปกติมันจะไม่สวยนะครับถ้าเบิกของตัวท็อปมาใส่สวยเลยนะครับแล้วก็สามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยพาไปดูปุ่มในส่วนของการพับไฟฟ้า นี่ ครอบสวิตช์เป็นสีดำเงาพร้อมมีปุ่ม พับไฟฟ้าซึ่งเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ไม่มีมาให้มันจะเป็นสีดำด้านเลยลองไปย้อนดูในส่วนของคลิปรีวิวของรถเดิมๆนะครับแล้วก็ภายในคันนี้มีการหุ้มเบาะหนัง ทั้งคันนะครับเพื่อเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานคันนี้เลือกใช้เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลตัวท็อปใน มิวเอ็ก สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพัน ล่าสุดหรือตัวปัจจุบันนี่แหละก็จะเป็นสีประมาณนี้น้ำตาลออกเทาๆแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของ พรมเข้ารูปติดเข้าไปด้วย อ่ะพาไปดูในส่วนของด้านหลังนิดนึง นี่แหละครับมันเป็นรถที่สามารถนั่งเจ็ดที่นั่งได้จริง อยากให้มาลองจริงๆว่ามันสามารถนั่งได้เจ็ดที่นั่งอันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งตอนสองเห็นไหมกว้างขวาง ตรงนี้นั่งได้สามคนนะครับแล้วก็ด้านหลังอีกสองคน นี่ด้านหลังสองคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็นั่งได้แบบสบายๆนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็นั่งได้แบบสบายๆด้านหน้าสองคนแถวสอง สามคนแล้วก็ด้านหลังอีกสองคนนะครับรวมเป็นเจ็ดคนแต่ถ้ามีเด็ก ตรงกลางก็สามารถเสริมได้นะครับก็แปดคนได้หมดไปกันได้ทั้งครอบครัว นะครับสำหรับรถคันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ เอาไปเท่าไหร่ดี แสนสองแล้วกันเนาะ ออกรถพร้อมแต่งแบบนี้เอาไปแสนสองเดี๋ยวผ่อนมาดูกันว่าผ่อนมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเนื่องจาก มิวเอ็กตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น ในส่วนของค่างวดมันก็ จะคิดตามโปรเดิมไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องมาดูที่โปรโมชั่นใหม่ ก็ฝากไว้ด้วยอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าข่าวของ Isuzu มิว X มีการปรับราคาขึ้นอีก สองหมื่น ก็ได้ทำการปรับขึ้น สองหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็สำหรับเบอร์ติดต่อผมครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุ แล้วก็โชว์รูมของผมตั้งอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีรถสวยๆผมก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ